นี่ค่ะ ยานพาหนะที่พามา คือคันนี้ล่ะพุ่นโซเฟอร์ โซเฟอร์รถกะสีแดงคนกะแดง มักแดงคักหมวกหลานกะแดง หมวกลูกสาวกะแดงคือกันค่ะนี่ มิ่งตะมักแม่แดงแดงอันพูดลูกเคยกับกางเกงแดง <laughs> แดงไปเมิดพี่น้อง ขี่รถไถจะขี่รถไถ ขับ นี่ค่ะ เอ๊ะขี่รถไถ ขี่รถไถ ฟินเวอร์ ให้เราสั่งรับระวัง